สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้นะเก่งก็พามาดูเบ็ดที่ปักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละ นะเก่งดูมันได้ประมาณสัก 4-5 คันแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้จะแห้วไหมแต่นะเก่งก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างกันแล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวนะเก่งจะพาไปดู นะเก่งถึงออกมาสายนิดหนึ่งแล้ววันนี้น่ะ อ้าวคันนี้เบ็ดหายดินี่ หือ วาย ล่ำเร็วนู่น เห็นไหม ไอ้เหี้ยล่ำเร็ว โอ้โหนู่นน่ะนู่นน่ะหลายๆดูเก่งซูมให้ดูเด้อ โอ้ แม่ขันโก่งแต่เฮ้ยขยายดูนะ ไอ้เหี้ยล่ำแล้ว ล่ำนะเก่งซะแล้ว นี่คันเบ็ดดูนี่นี่นี่ นี่คันเบ็ดอยู่นี่นู่นนู่นนู่นดูตัวมันนู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นแต่หางนู่นน่ะดูน่ะดูน่ะนู่นน่ะ โอ้ยมึงนี่เนาะ อื้อ ดูอะ โอ้ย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  แม่ละเก่งนึกว่าจะฝา บ้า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  ดูอ่ะ ว้ายตัวใหญ่โอ้ยดู เอาปล่อยมันไป <laughs> แม่น่ะเก่งนึกว่าจะปลา ที่ไหนได้แม่เป็นไอ้เฮียนี่เอง แถวนี้มันเป็นคลองแบบคลองมูลเนาะมันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็มีตัวเฮียตัวอะไรเนาะบ้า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  <laughs> ไปดูคันต่อไปกัน โอ้เชิงเงียบ โอ้นี่ไม่เอาดอกอันนี้ โอ้โห นี่ก็เงียบครับไม่โดน แต่ปลาหมอมันตาย ลูกเหยื่อนะเก่งตายหรือว่า คันนี้ เหยื่อหมด มาดูคันนี้คันต่อไปกัน เฮ้ย <laughs> คันนี้ก็ลูกเหยื่อตาย คันนี้โอ้โห มีแต่คันเงียบๆทั้งนั้นเลย เอา คันนี้เงียบได้ที่ไหนแล้วนี่เห็นแล้ว เห็นตัวปลาแล้วแต่น่าจะตาย ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โหไอช่อน แม่ ได้แล้วแต้มแรก แต่ตาย วะ ตัวไม่ใหญ่แล้วตายแข็งปึ๊กเลยทำไงติ้นแต่หัวข้ามมา คันนี้ล่ะ โอ้โหคันนี้ลอยดีดไม่เอา นี่ดูอะ เบ็ด กระเด็นขึ้นมาพันนี่ปลายคันเลย แถวนี้ล่ะเดี๋ยวไปดูแถวนี้เนาะ โอ้เงียบคือกันแล้วนี่เห็นคันแล้ว เอา <laughs> เว้ย คิดว่าเงียบเด้นี่เงียบจริงๆดูเด้อ ไม่ได้เก่งเห็นคันนิ่งๆนู่นเห็นไหมในน้ำตัวอะไรนู่น นู่นขาวๆนู่น โอ้โหไอ้โกด แม่ แต้มสองมาแล้ว แม่น่ะเก่งเห็นคันนิ่งๆคิดว่าจะไม่ได้ตัว พอมองมาเอ้าเห็นขาวๆในน้ำโอ้โดนไอ้โกด เยี่ยมเยี่ยมแต้มสองมาแล้ว โอ้โห ลูกเหยื่อตาย คันนี้ไม่เอา ไม่รู้เป็นไรลูกเหยื่อมันตาย น้าเก่งก็ไม่รู้นะเป็นเพราะอะไรปลาหมอมันตาย มันอาจจะเป็นก็น้ำขึ้นใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนแรกน้ำมันแห้งไปแล้วไง พอน้ำขึ้นใหม่ก็ แล้วน้ำแบบว่ามัน โดนหญ้าที่ว่าอยู่ริมคลองอ่ะ ไปดูกันต่อเหลือด้านนี้เหลืออีกประมาณสัก2 คันละมั้งด้าน ไหนตรงไหนคันเบ็ดนะเก่ง เดี๋ยวหาก่อนเด้อ โอ้เห็นแล้วนี่ โอ้ไม่เอา นี่ก็ตายอะปลาหมอ เนี่ยดูอะ ไปเดี๋ยวไปดูอีก คันสุดท้ายแล้วด่านนี้ คันนี้เป็นไง ว่าคันนี้ก็ตาย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ลูกเหยื่อมันตายหมดเลย ด้านนี้หมดแล้ว เหลืออยู่ ด้านหลังอีกสัก10 กว่าคัน เดี๋ยวไปลุ้นด้านหลังกันต่อ แต่มาดูผลงานด้านนี้นะ ผลงานด้านนี้มีเหี้ยตัวหนึ่ง <laughs> กับ ปลากดแล้วก็ปลาช่อน สองคันก็สองตัวก็ถือว่า ไม่แห้วเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวไปลุ้นด้านโน้นอีกว่า จะโดนเหี้ยหรือโดนปลา มาถึงอีกจุดแล้ว จุดนี้ก็เหลือประมาณ16-17 คันน่าจะได้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าด้านนี้จะมีแต้มไหม คันนี้อยู่ในป่าเลยคันนี้ โอ้ เหยื่อหายคันนี้เห็นไหมนู่นกลางล่าง มาดูช่วงนี้จะมีตัวไหมช่วงนี้ คันนี้ล่ะเงียบๆแท้คันนี้ โอ้คันนี้ก็เหยื่อหายคือการโน้น ข้างล่าง เฮ้ยคันนี้เบ็ดหาย หายไหมโอ้ไม่หายโอ้น่าเก่งเข้าใจผิด <laughs> มองไม่เห็นคันเบ็ด <coughs> ไม่เอา คันนี้ก็เหยื่อหาย แม่ทางอย่างดีด้วยทำเลอย่างดี น่าโดนมากเลย หน้าปากท่อด้วยอ่ะมาดูคันนี้ซิเป็นไง เดี๋ยวหาก่อน โอ้โหอะไร โดนอะไรกินนะ ปลาหมอตายวะเนี่ย <coughs> ใช่ไหม โอ้ใบไม้โอ้น่าเก่งนึกว่าแต่ โอ้ทางนี้มีแต่เหยื่อหายเลยเนี่ยด้านนี้ นี่ก็เหยื่อหายอีกอะ สองคันนี้เป็นไงบ้างมาดูที โอ้ย โอ้โหคันนี้ก็เหยื่อหาย โอ้โห คันนี้รอยตีดู พันปลายหัวเลย ไม่เอาไม่เอา คันนี้เป็นไงมาดูกัน ว่าด้านนี้ไม่หมานเลย นักเก่งไม่หมานเลยด้าน โอ้โหคันนี้ก็รอยตี นู่น นู่นน่ะ ไปพันอยู่บนเชือก อึบ อึบ ดูว่าไปพันอยู่นู่น เบ็ดไปเกาะเชือกเลย อึบ <coughs> ไหนทางนี้อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้เงียบ ไม่โดนไม่โดนคันนี้เหยื่อหาย แต่ ด้านนี้ของนักเก่งเนี่ย ปลาหมอจะหายเกือบทุกคันเลย เนี่ยคันนี้เหมือนกันนี่ไม่เอา นี่ก็ ปลาหมอหาย คือใส่กระมูลมันก็เดายากโอ้ย ทางมันไม่ค่อยดี มันเป็นฝั่งมูลเนาะมันก็จะมีป่ามีอะไร มันเอาแน่นอนไม่ได้ คันนี้ก็ <coughs> น่าจะเหยื่อโอ้ร้อยพันอยู่นี่รอยตีเลยนี่ คันนี้รอยตีพันหัวเลยนะ แต่ไม่เอาไม่กิน เบ็ดก็ใกล้จะหมดละ ด้านนี้ยังไม่มีแต้มสักตัวเลยเด้เนี่ย เฮ้ยอันนู้นโอ้โหรอยดึงเข้าป่าเลยคันนู้น พอบ่นถึงไม่ได้เลย คันนี้ปลาหมอตาย เนี่ยด้านนี้มีแค่ประมาณ 2-3 ตัว ที่ปลาหมอตายนะ แม่คันนี้น่ะเสียดาย แม่รอยตีเข้าป่าเลย บ้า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  ดูทั่วนี่นะ แม่ ดูอะ โอ้ น่าเสียดายเกินเนาะ เหลือสองคันสุดท้ายแล้ว ด้านนี้สงสัยจะแห้วแหละ ดูแล้ว เมื่อกี้นี่ก็รอยปลาตีพันหญ้า น่าจะหลุดแหละ ดูลักษณะแล้วนะ อีกสองคันนี่ก็เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนี่มา ไปดูกัน ถ้าสองคันนี้แห้วก็คือไม่ได้ปลา ด้านนี้ คันแรก โอ้โห คันแรก เหยื่อหาย ไปดูคันนู้น แห้วไหม เฮ้ย เฮ้ย รอยพันอะไร โอ้ คันนี้ลูกปลาหมอตาย สรุปผลงานวันนี้ของน้าเก่งนะก็ ด้านนี้ไม่ได้ตัวเลย มีรอยปลากินแค่สองสามคันเอง แต่ด้านนี้เหยื่อปลาหมอหายหมดเลย เหลือแค่ไม่กี่ตัวเองที่ปลาหมอตาย แต่ด้านแรกอะที่ว่าได้ตัวน่ะ ลูกเหยื่อเหลือเกือบทุกคันเลย แต่ตาย ก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร อาจจะเป็นก้าเบ็ดน้าเก่งใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวเบ็ดน่ะ เพราะว่าน้าเก่งใช้ตัวเบ็ดใหญ่ ปลาหมอมันเลยตาย โอเค คลิปนี้ก็ไม่แห้ว ได้มาสองแต้ม ก็ถ้าเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเก่งด้วย โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง